โจ เอออะไรกันวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมากันแล้ว ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะครับเอ้ยโอ้โหอีกันสมายบอกว่าร้านอีแก่ นี่นะครับคนที่บอกผมอีแก่นะครับ นี่คือเสื้อของมันนะครับชื่อร้านว่า
เวอร์เรนชอ
อ่านว่าอะไรนะ
เวอร์เรนชอ
เวอร์เรนชอนะครับเป็นชอลิ้วเฮียงนะครับผมนี่เวอร์เรนชอลิ้วเฮียงนะครับอุ้ยหลุดมือนะครับโอ้โห เป็น แค่แค่หลุดมือเฉยๆนะฮะ นี่ขายดีนะครับไม่ต้องมาซื้อแล้วนะครับเพราะเนื่องจากเจ้าของเขารวยไปแล้วนะครับเวอร์เรนชอ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน AWC Studio นะครับ ไม่มีนะครับคำว่า Studio ผมเติมเอง
เม
คุณหนูฉันไปไหนอ๋อการการไปเที่ยวแล้วครับเพิ่งแยกกัน <laughs> การสมัยนี่คือเจ้าของร้านนะครับ ลงทุนไปห้าล้านกว่าบาทนะครับ
ครับขายได้วันละสองพันห้า
<laughs> นะครับก็อีกสักปีหนึ่งน่าจะคืนทุนพอดี กันสมัยบอกว่ามึงนะมึงดูนะครับความเคารพไม่มีกันละกันนะฮะผมควรต้องใส่แมสไหม นะฮะ แต่ว่าร้านนี้จำกัดคนเข้าสิบคนต่อหนึ่งรอบนะครับรอบละครึ่งชั่วโมงนะฮะคือขายดีมากขายดีจนน่าตกใจนะครับคือของตอนนี้เนี่ยหมดเกือบหมดละ นี่ผมให้ดูของฝั่งนี้ นี่นะครับดำมืดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็น power bank ผมเอง นี่ ไอไอ I'm so happy นี่ของใครอ่ะ
เฟิร์สเฟิร์ส
อ๋อเฟิร์สเฟิร์สก็ตอนนี้ก็ยังเอ่อ ก็ยังมีงานทำนะครับและอายุยังน้อยเดี๋ยวไว้ค่อยมาอุดหนุนก็ได้นะครับอุดหนุนคนที่อายุเยอะๆดีกว่าเช่นผมแต่ยังไม่เสร็จนะครับของอีกเดือนหนึ่งกว่าจะเสร็จ กระเป๋าก็มีนะครับ
อกเท่าไหร่ของพี่อ๊อฟมา spoil หน่อย
อะไรนะครับ
อกเท่าไหร่
อก
อกเสื้อของตัวเองอะ
อกตัวเองตอนนี้เหรอ
เสื้อที่จะทำ
อ๋อสี่สิบหก
มันใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะเราใหญ่กว่านั้นกันเหรอ
ดูตัวดิ ค่าตัวเล็กมั้ง
อ่าโอเคเดี๋ยวไปคิดใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ
ไม่
นะฮะ
แล้วก็อีกเดือนนึงนะจะได้เสื้อ
ประมาณนั้นประมาณนั้นโอ้โห นี่นะครับ กางเกงสีส้มอย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าสมมุติว่าไม่รู้จะใส่ไปไหนนะครับลองจุดไฟที่บ้านแล้วซื้อไปใส่ดูนะครับอันนี้
แบรนด์ที่แบรนด์ที่อาร์มเลยนะ
<laughs> ขอโทษทีครับ ปึ๊บ กลับมาที่หน้าเราต่อนะครับ เอ่อต้นไม้นี้ของร้านอะไรนะครับ
เอ่อ Green Home เอฟ เอ็กซ์ ครับ
โอ้โห Green Green House Effect หรือ
Green Home
Green Home เหรอ
เอฟ เอ็กซ์
Green Home เอฟ เอ็กซ์ ร้านนี้ก็ขายดีนะครับ อันนี้ก็ขายนะครับพวกตัวอักษรพวกนี้ก็ขายหมดเลยนะครับบ้านใครขายวอลเปเปอร์อะไรพวกนี้ขาย ขายหมด นะฮะ ผมว่า
พี่อาร์มขายอย่างเหมือนกัน
อันนี้ขาย
ไม่ขายแต่เขาจะขายทำไมล่ะ เออ พูดเล่นนะครับพูดเล่น เมื่อกี้คุณเจนนี่ปอนไหนเขาพิมพ์มาว่าอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ไลฟ์แจกเสื้อ เดี๋ยวมันยังไม่มีเสื้อของผมยังไม่ยังไม่มีเสื้อของผม
ไม่จ้าไม่จ้า ไม่มีแจกจ้า
อย่าเพิ่งแจกเลยนะคะยังไม่คืนทุนเลยนะคะ ร้านก็ เป็นแบบนี้นี่ดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ C อันข้างหลังตรงนี้นะครับไม่ใช่นะครับเป็นเงาสะท้อนจากกระจก
เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาปิดอ่ะ
ผมว่าผมไปละนะฮะ
ไปดีกว่าฮะเขาบอกไม่ต้องตามมาด้วยครับจะปิดร้านแล้ว
เออใช่ครับเขาใกล้ๆปิดร้านแล้วนะครับเดี๋ยวไว้มาพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ได้นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็เปิด
เสาร์อาทิตย์ก็เปิด
เพราะวันนี้วันเสาร์
เปิดสิบโมง นะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยปิดสองทุ่มนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ปิดตีสองนะครับ ไม่ใช่อันนี้ล้อเล่นปิดกี่โมงอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะสองทุ่มเหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เขาดีกว่าเราใช้คำว่าเปิดสิบโมงปิดแล้วแต่เจ้าของ นะฮะ ไม่มีคนเขาก็ปิดนะครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ปิดเลยครับเพราะว่าคนเยอะ พอแล้วพูดไม่หยุดเลย
คนเยอะพอคนคนคน
ไปแล้ว